สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันครับ เป็นรถ ISUZU D-MAX โฉม X-Series เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว Hi-Lander ยกสูง ปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูรอบๆคันกันครับ อันนี้เริ่มจากข้างหน้าเขาเรียกว่ารุ่นไฟหน้าข้าวหลามตัด เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยของเดิมจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ของเดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ กระโปรงหน้าเดิมจากโรงงาน กระจังหน้าเดิมจากโรงงาน กันชนหน้าเดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับ อันนี้เป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหาสีขาวมุกอยู่ ผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยของรุ่นนี้ก็คือเป็น signature นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์สีดำคาดนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น X Series ครับ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงตัวใหญ่ๆนะครับ สวยงามลงตัวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้สภาพด้านหน้ารถอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาษีคันนี้ครับ ภาษีคันนี้นะครับ ใช้ได้ถึงพฤศจิกายนปี หกแปด นะครับ ภาษียังไม่ขาดยังใช้ได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูพาชมรอบๆคันกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านหน้ารถอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวให้ดูล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว ยางยังดอกหนาๆอยู่ทั้งสี่เส้นยังใช้งานได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ สภาพล้อนี่อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นสภาพด้านข้างรถ อันนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ บันไดข้างก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย มีกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันบ้างครับ อันนี้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ ผมไล่ดูอาตากล้องมาเดี๋ยวแพนตรงนี้นิดหนึ่งครับ อันนี้ให้ดูตรงขอบกระบะนะครับ อันนี้ขอบตะเข็บรอยเย็บยังเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ รถยนต์ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เงาฉ่ำทั้งคัน อาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูซุ้มล้อด้านในครับ อันนี้นะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆแห้งๆนะครับ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูรอบๆคันกันเลยนะครับ อันนี้ด้านข้างรถนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมให้ดูตรงด้านท้ายรถกันบ้างครับอ่าก่อนอื่นนะครับตากล้องเดี๋ยวแพนตรงใต้ท้องรถให้ดูนิดหนึ่งครับ อันนี้นะครับ ใต้ท้องรถอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีผุ ไม่มีตัดต่อ ไม่มีดาม ไม่มีเว้าคัสซีมานะครับ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้มียางอะไหล่มาให้หนึ่งเส้นนะครับ แต่ว่าผมได้ทำการถอดออกนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่ให้นะครับ ก็มีครบนะครับ อุปกรณ์ของรถเนี่ยก็มีครบนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงกันชนนะครับ กันชนเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้หลุดมาเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการถอยนะครับ ก็จะมีกล้องให้ด้วย เดี๋ยวจะพาดูพาชมด้านกระบะด้านท้ายกันบ้างครับ อันนี้ นะครับด้านข้างอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับอันนี้มีการแกะซ่อมแซมมาเท่านั้นครับแต่ว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างด้านนี้กันบ้างนะครับ น็อตด้านนี้ก็มี ความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับมีการแกะแกะถอดเพื่อซ่อมแซมเท่านั้นครับแต่ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูลอนกระบะนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวตากล้องแพนนิดนึงครับ ด้านด้านกระบะครับลอนจะเป็นลอนคมๆอยู่ไม่บุบไม่บี้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับไม่มีบุบมานะครับไม่มีผุนะครับ อันนี้แม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับขออนุญาตปิดนะครับ นะครับด้านท้ายรถก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างรถก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ล้อด้านนี้ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ด้านข้างรถอยู่ในสภาพที่สะอาดสะอ้าน ผมจะให้ดูขอบกระบะด้านนี้กันบ้างครับอ่ะเดี๋ยวตากล้องแพนตรงนี้นิดหนึ่งครับ อันนี้ขอบตะเข็บรอยเย็บยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าหากว่าเปลี่ยนกระบะมานะครับ หรือว่าไปชนหนักมาเนี่ยลอนมันก็จะไม่เท่ากันแต่ว่าอันนี้ในบ่งบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ไม่ชนมีชนหนักชนเบาอะไรก็ไม่มีทั้งสิ้นนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมนี่เป็นสภาพด้านข้างรถนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง ครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับด้านข้างก่อนนะครับอันนี้เข้ามาข้างในนี้ก็คือจะเป็นการตกแต่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น X Series นะครับก็ตกแต่งด้วยลายดำคาดแดงนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ เบาะด้านในก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ เบาะในเบาะนอกก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย พรมมีการถอดซักถอดฟอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดนะครับภายในสะอาดสะอ้านหอมนะครับไม่มีเหม็นนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับกรอบเก๊ะคอนโซลต่างๆไม่มีกรอบไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เก๊ะนะครับก็อยู่ในสภาพที่ดี อันนี้เป็นเล่มทะเบียนเล่มทะเบียนของรถคันนี้ครับ อันนี้เปลี่ยนมือมาแล้วสองมือนะครับเอกสารชุดโอนนี่พร้อมโอนนะครับ ก็ซื้อรถกับผมเนี่ยซื้อรถได้แน่นอนนะครับซื้อรถเนี่ยสามารถโอนได้แน่นอนครับซื้อรถได้รถแน่นอนครับ อันนี้หน้าสิบแปดนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงฝั่งคนขับกันบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากให้ดูฝั่งคนขับนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเปิดออกมานะครับในห้องโดยสารนะครับอันนี้แผงคอนโซลต่างๆก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับอุปกรณ์สวิตช์ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับเบาะ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับพวงมาลัยก็ ไม่มีถลอกไม่มีลอกไม่มีร่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับอยู่ในสภาพที่ดีครับทั้งคันนะฮะ ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ สตาร์ทง่ายง่ายมากเลยนะครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบสวิตช์กระจกไฟฟ้าให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว ทดสอบสวิตช์กระจกให้ดูนะครับ ด้าน ด้านขวาก่อนนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านซ้ายกันบ้างครับ ด้านซ้ายนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ด้านซ้ายใช้ได้ เดี๋ยวให้ดู วิทยุนะครับ เป็นจอนะครับ เวลาถอยก็จะมีกล้องให้ด้วยนะครับ ซึ่งติดรถมาจากโรงงานก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าเข้าเกียร์ถอยมันก็จะเป็นกล้องถอยให้ด้วยนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับ อันนี้ไฟต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ นะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์คันนี้ครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบ ใช้มาประมาณแสนกว่าโลเกือบตีว่าสองแสนโลนะครับ ก็ถือว่า สมมาพาควรครับ ไม่ถือว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ห้องเครื่องให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตากล้องเดี๋ยวไล่นิดนึงครับ อันนี้ไล่ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ อันนี้น็อตมีการถอดทำสีมานะครับ เพื่อความสวยงามเท่านั้นครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนแล้วครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูขอบนะครับ ขอบต่างๆอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับแผ่นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ บอกบอกเลยครับคันนี้เดิมๆนะครับคันนี้ ไล่ให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูแก้มด้านข้าง ข้างหน้าบ้างครับ อันนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ น็อตอยู่ในสภาพที่เรียบเรียบร้อยนะครับ เรียงตัวสวยงามนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงเรียงตัวมาสวยงามนะครับ อันนี้เยี่ยมๆเลยนะครับแผ่นเพจเดิมของรถก็ยังอยู่นะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อันนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดมานะครับ อันนี้สติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวไล่ให้ดูตรงเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ของ Isuzu เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ i-Tech นะครับ สองจุดห้า ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะครับ ให้กำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า เครื่องยนต์ของ Isuzu นี้ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เดินทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน คันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ผมปรับจูนไม่มีปรับจูนปรับแต่ง remap ดันรางอะไรไม่มีนะครับสำหรับรถคันนี้ นะครับ ซื้อไปเนี่ยใช้งานก็ได้ยาวๆเลยเพราะว่าผมได้ทำการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูแส้วัดน้ำมันบ้างครับว่าเป็นยังไงนะครับ แค่วัดน้ำมันนะครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับ น้ำมันเครื่องยังใสกิ๊กไม่เป็นสีโกโก้แต่อย่างใดนะครับ เรียกกันว่าใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับซื้อไปแล้วเนี่ย เพราะว่าผมได้ทำการเก็บงานมาให้หมดแล้วนะครับ สีขาวมุกเดิมด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามมากครับ เป็นยิ่งเป็นรุ่น X Series ด้วยยิ่งมีความสวยงามลงตัวครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า ISUZU D-MAX โฉม X Series เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว Hi-Lander ยกสูง ปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดาสำหรับผู้สนใจคันที่ผมขาย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ผมเน้นเงินสดนะครับ ดูรถทดลองขับที่จรัญสนิทวงศ์สามสิบห้า กทม ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้สำหรับผู้สนใจนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ